สวัสดีค่ะ Welcome to another episode of Mommy Undefined นะคะ กับเมย์ค่ะ วันนี้เมย์จะมาพูดถึงระบบ Support สาม อย่างในอเมริกาที่ช่วยให้การเลี้ยงดูของคุณแม่เนี่ยง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งจะเป็นการ support ของแต่ละเมืองเลย มี สาม อย่างนั่นก็คืออย่างแรกระบบห้องสมุด อย่างที่สอง ส่วนของสนามเด็กเล่นและสวนสาธารณะในเมืองค่ะ และอย่างที่สามก็คือคอร์สการเล่นกีฬา การเล่นดนตรีต่างๆ ที่ในเมืองเนี่ยจะมีการเปิดให้เด็กสมัครค่ะ อย่างที่หนึ่งก็คือห้องสมุด เมย์จะมาพูดกันเลยก็คือระบบห้องสมุดที่เนี่ยทุกเมืองมีห้องสมุดหมดเลย และทั้งเมืองเล็กๆ เมืองใหญ่จะมีห้องสมุดทั้งนั้น แล้วก็ทุกเมืองเนี่ยเขาจะมีระบบห้องสมุดใหญ่ก็คืออย่างเช่น เมืองเล็กๆ และเมืองใหญ่ๆ อย่างเงี้ยก็คือจะเป็นการแชร์หนังสือกันค่ะ ซึ่งถึงเราจะอยู่เมืองเล็กๆก็ตาม แต่ว่าถ้าเราอยากได้หนังสือเล่มไหนแล้วเมืองเล็กเนี่ยไม่มีสามารถกดขอให้เมืองเล็กเนี่ยส่งเรื่องไปทางห้องสมุดของเมืองที่ใหญ่กว่า ส่งหนังสือมาให้เราได้ค่ะ ซึ่งตรงนี้เมย์ว่าเป็นระบบที่ดีมาก เพราะว่าบางทีอะเราอยู่เมืองที่เล็กใช่ไหม แต่ว่าไม่ได้จำเป็นว่าหนังสือที่เราจะอ่านได้ก็จะมีแค่นั้นอย่างเงี้ยค่ะ และเวลาเข้าไปในห้องสมุดเนี่ย นอกจากมีหนังสือให้มากมาย แล้วก็จะมีส่วนแยกไปเลยว่าระหว่างห้องสมุดส่วนของผู้ใหญ่ และห้องสมุดส่วนของเด็กใช่ไหม พอเข้าไปในส่วนของเด็กเนี่ย นอกจากจะมีหนังสือเฉพาะของเด็กแล้ว ทั้งอ่าน ทั้งการ์ตูนก็มี นิตยสารของเด็กก็มี ส่วนอื่นที่มีก็คือจะมีพวก ซีดีเพลงเด็ก มีหนังการ์ตูนให้ยืมด้วยค่ะ อย่าง Lion King อย่างการ์ตูนดิสนีย์ การ์ตูนแบบ Paw Patrol ต่างๆเนี่ย ก็จะมีมาให้ยืมหมดเลย ซึ่งเมย์คิดว่าสะดวกมากๆ ทั้งอ่านหนังสือได้ด้วย แล้วก็ใช้ห้องสมุดเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจด้วยค่ะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยพอเข้าไปในห้องสมุดใช่ไหม มันก็จะช่วยให้เขาเนี่ยมีความอยากอ่านมากขึ้น ปกติเนี่ยเมย์จะพาลูกไปห้องสมุดเนี่ยทุกอาทิตย์เลยค่ะ ให้เป็นกิจวัตรไปเลยก็คือไปห้องสมุดยืมหนังสือกลับมาบ้านใช่ไหม แล้วพออาทิตย์นึงปุ๊บก็เอาไปคืน แล้วก็ยืมหนังสือใหม่มาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอีกอย่างนึงข้อดีก็คือจะช่วย save ตังค์เราด้วยใช่ไหม เพราะว่าหนังสือห้องสมุดเนี่ยยืมได้แบบฟรีเลย แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมไม่ต้องเสียเงินใดๆเลยค่ะ แค่ต้องอยู่ในเมืองนั้นๆ แล้วก็ไปสมัครบัตรห้องสมุดได้เลย สมัครให้ลูกได้ด้วยอย่างเงี้ย ก็คือจะช่วยให้เด็กเนี่ยมีความรักการอ่านมากขึ้น ไม่รู้รู้สึกว่าการไปห้องสมุดเนี่ยเป็นการพักผ่อนหย่อนใจ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้ที่นึงโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเลย สามารถอยู่ได้ทั้งวันอ่านหนังสือ เอาหนังสือออกมาอ่านไปได้เรื่อยๆ มี ซีดี มีวิดีโอการ์ตูน สามารถยืมกลับมาดูที่บ้านได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งนอกจากหนังสือและสื่อต่างๆแล้ว ห้องสมุดที่นี่เนี่ยยังมีอีกอย่างหนึ่งสำคัญก็คือกิจกรรม กิจกรรมเอาไว้ให้เด็กๆไปเข้าร่วมเช่น กิจกรรมการเอาของเล่นมาให้เด็กเล่น อย่างเด็กเล็กๆที่ยังไม่เข้าโรงเรียนอย่างเงี้ย ก็สามารถจะไปห้องสมุดแล้วก็ไปเข้าร่วมกิจกรรมพวกนี้ได้ การเชิญคนมาเปิดคอนเสิร์ตให้เด็กฟัง ร้องเพลงเด็ก มีกีตาร์ มี กิจกรรมต่างๆ เช่นเอารถมาเล่น มีกิจกรรมการเล่นในน้ำอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยรู้สึกว่าห้องสมุดอ่ะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เป็นส่วนหนึ่งของเมือง แล้วก็ส่งเสริมการอ่านไปด้วย โดยที่เราไม่ต้องบังคับให้ลูกมาแบบนั่งอ่านหนังสืออย่างนี้ใช่ไหม ก็คืออันนั้นคืออย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าระบบ support ของเมืองเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ แล้วที่ประเทศไทยเนี่ยก็มีห้องสมุดเริ่มเปิดเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถไปเช็คดูได้ แล้วก็อยากให้รวมกิจกรรมการไปห้องสมุดเนี่ยให้เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรของเด็กในแต่ละอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วนั่นก็จะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถส่งเสริมการอ่านของลูกได้ เพราะว่ามันได้ผลจริงๆค่ะ อย่างที่สองก็คือสนามเด็กเล่นนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยก็เริ่มมีสนามเด็กเล่นมากขึ้น แล้วอากาศประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วร้อนใช่ แต่ว่าช่วงเย็นๆเนี่ยจะเย็นทุกวันจะไม่มีหน้าหนาวแบบที่นี่ ที่นี่ข้อเสียก็คือพอหน้าหนาวเสร็จเนี่ยหนาวมาก ไปเล่นสนามเด็กเล่นเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ แต่ว่าพอช่วงอากาศดีขึ้นมาใช่ไหม เราก็จะเห็นเด็กๆพ่อแม่เนี่ยไปเล่นสนามเด็กเล่นกันเต็มเลย เพราะอะไร เพราะว่าสนามเด็กเล่นเนี่ยเป็นที่ที่ให้เด็กได้เล่นอิสระค่ะ เพราะฉะนั้นเมย์จะขอแนะนำเลยว่าตอนช่วงเลิกเรียนพออากาศมันเริ่มเย็นขึ้นหน่อยเนี่ยพาลูกไปสวนสาธารณะไปสนามเด็กเล่นค่ะ ให้เป็นกิจวัตรเลย คือปกติถ้าอากาศที่นี่ดีๆเนี่ยนะ เมย์พาลูกไปแทบจะแบบวันเว้นวันเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าหนึ่ง save เงินเราด้วย สอง ลูกได้เล่นอิสระเลยค่ะ เพราะว่าพอไปถึงเสร็จเนี่ยเมย์ก็จะปล่อยให้ลูกเล่นเลยใช่ไหม เพราะว่าของในสนามเด็กเล่นน่ะมันเป็นของของเด็กอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถปล่อยลูกเล่นได้แบบเป็นอิสระนะคะ ซึ่งการปล่อยเล่นอิสระเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าการไปสนามเด็กเล่นเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ หนึ่ง เราสามารถฝึกให้ลูกเนี่ยเล่นได้ด้วยตัวเองนะคะ ได้เลือกว่าอยากเล่นอะไรจะเล่นตอนไหนอย่างเงี้ย โดยที่พ่อแม่เนี่ยก็นั่งดูเฉยๆก็พอค่ะ ไม่ต้องไปพยายามแบบเออลูกเล่นอันนี้สิ ลูกเล่นอันนั้นสิ สามารถใช้โอกาสนี้ในการปล่อยให้ลูกสามารถเล่นอิสระ แล้วเราก็ไม่รู้สึกว่าบางทีอย่างถ้าเล่นในบ้านใช่ไหมอะตรงห้องนี้อันตราย ตรงนั้นเล่นไม่ได้ ตรงนี้เลอะ แต่ถ้าไปสนามเด็กเล่นเนี่ย เราสามารถปล่อยได้จริงๆค่ะ สอง ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือพอในสนามเด็กเล่นเนี่ยมีเด็กๆคนอื่นอยู่ด้วยใช่ไหม ลูกเราก็จะต้องเรียนรู้ในการว่าผลัดกันเล่นนะ ต่อแถวขึ้นสไลด์ สมมุติอย่างเงี้ย การลงสไลด์อย่าไปยืนตรงสไลด์ใช่ไหม แล้วก็ทำให้ฝึกในการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือได้ออกกำลังกายใช่ไหม ได้วิ่ง ได้อยู่ข้างนอกกลางแจ้งนะคะ ทำให้สิ่งพวกนี้ทำให้การเติบโตของเด็กเนี่ยดีอยู่แล้วค่ะ ดีกว่าอยู่ในบ้านแน่นอน อย่างที่สาม ซึ่งก็คือเรียกว่าระบบ Park District นั่นเองค่ะ Park District คืออะไร ก็คือทางเมืองเนี่ยจะมีเอกสารหรือว่าจะมีเว็บไซต์เนี่ย ซึ่งในเว็บไซต์จะมีคอร์สต่างๆที่สามารถเปิดให้บุคคลในเมืองเนี่ยเข้าไปสมัครเรียนได้ ของผู้ใหญ่ก็มี แต่วันนี้เมย์จะโฟกัสของเด็กก็คือมีการเปิดคอร์สการเรียนกีฬาต่างๆนะคะ ให้เด็กเข้าไปลงทะเบียนในเทอมสมมติ เทอมแรกก็จะเป็นเรียน ฟุตบอล เทอมหน้าหนาวก็จะเป็นการเปิดให้เรียนบาสอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทำให้เด็กในเมืองเนี่ยสามารถไปลงคอร์สพวกนี้ได้แล้วเราก็ไม่ต้องไปหาแบบของเอกชนมาเรียนใช่ไหมเพราะถ้าจริงๆเวลาของทางเมืองเนี่ยเขาเปิดคอร์สพวกนี้มันจะถูกกว่าค่ะแล้วเขาจะเปิดให้ คนในเมืองเนี่ยลงทะเบียนก่อนแล้วก็มีส่วนลด ของคอร์สต่างๆอย่างนี้ให้ด้วยซึ่งตรงนี้เมย์รู้สึกว่าประเทศไทยยังไม่มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็จะลำบากนิดนึงที่แบบ ต้องไปหาคอร์สสอนกีฬาให้ลูกกับที่ต่างๆซึ่งบางทีเนี่ยอยู่ไกลมั่งไม่สะดวกมั่งเวลาไม่ใช่มั่งอย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยถ้าสมมติในทางเมืองเนี่ยมีเปิดสอนพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะซึ่งเมย์เนี่ยถึงจะทางเมืองไม่เปิดสอนนะแต่เมย์ก็จะแนะนำว่า ให้ไปหาคอร์สเรียนกีฬาให้ลูกค่ะเพราะว่าพอเด็กๆได้เรียนกีฬาเนี่ยได้อะไรได้ฝึกพลังกายตัวเองพลังใจถึงจะเป็นกีฬาเดี่ยวแบบเทนนิสกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยแบดมินตันอย่างงี้ใช่ไหมเป็นกีฬาเดี่ยวก็จะทำให้รู้สึกว่าลูกเนี่ยได้ฝึก การควบคุมตัวเองด้วย ส่วนถ้าไปฝึกแบบ เรียนฟุตบอลอย่างเงี้ยก็จะดีตรงที่มันจะทำให้ ลูกเนี่ยได้ฝึกการทำงานเป็นทีมฝึกการรู้แพ้รู้ชนะซึ่งการเรียนกีฬาในเด็กๆเนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะเมย์รู้สึกว่า ลูกเมย์เนี่ยได้เรียนรู้เยอะอย่างเช่นเออแพ้รู้สึกไม่ดีก็จริงแต่ว่าต้องปรับอารมณ์ต้องปรับพฤติตัวยังไงอย่างเงี้ยค่ะส่วนการฝึกหนักๆเพื่อมีเป้าหมายเดียวกันกับทีมเนี่ยคือคือเพื่อที่จะชนะใช่ไหมจะทำให้ลูกรู้สึกว่าเอออย่าคิดถึงแค่ตัวเองคิดถึงคนอื่นด้วยก็คือทำอะไรก็ได้ให้ทีมทั้งทีมชนะไม่ใช่แค่โฟกัสที่ ความสำเร็จของตัวเองอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นการเล่นกีฬาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องสำคัญอีกอย่างนึงที่เมย์รู้สึกว่า เมย์อยากให้ลูกเนี่ย ฝึกการเล่นกีฬาเยอะๆในตอนเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงๆอ่ะพอลูกไปเรียนที่โรงเรียนใช่ไหมพอกลับมาบ้านเสร็จเมย์จะไม่มีการเอาลูกลงไปเรียนพิเศษเรียนเลขเรียนภาษาเรียนอะไรคือภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยใช่ไหมไม่มีเลยค่ะคือเมย์รู้สึกว่าที่โรงเรียนก็คือเรียนพวกนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอนช่วงเวลาว่างเนี่ยจะพาไปสนามเด็กเล่น พาไปห้องสมุด แล้วก็พาไปโรงเรียนกีฬาแทนค่ะและนั่นก็คือระบบ support สามอย่างที่เมย์พูดถึงในวันนี้ที่ของแต่ละเมืองเนี่ยจะมีและจะช่วยให้การเลี้ยงลูกของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยง่ายขึ้นทำให้ลูกเนี่ย เป็นเด็กที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นก็คือหมายถึงว่ามีสถานที่ให้วิ่งเล่นมีการเรียนรู้การทำงานเป็นทีมมีความรักการอ่านอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเวลาออกไปข้างนอกคุณพ่อคุณแม่คนไหนรู้สึกว่าเออจะต้องมีการเตรียมตัวยังไงดีอย่างเงี้ย ลองกดไปที่คลิกลิงก์นี้เลยค่ะเมย์มีอธิบายว่าปกติแล้วเวลาไปพาลูกออกไปข้างนอกเนี่ยให้ชิลให้ง่ายที่สุดต้องทำอะไรบ้างค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ